สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์น้องตี้นะครับ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ วันนี้ตี้จะมารีวิวรถ Suzuki Ciaz นะครับ ตัว RS นะครับ เป็นรถผู้บริหารครับ ไมล์น้อยนะครับจดทะเบียนใหม่ป้ายแดง เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โดยรถคันนี้นะครับ เป็นรถผู้บริหารนะครับ ไมล์น้อยนะครับ จดทะเบียนป้ายแดง นะครับ ดาวน์เริ่มต้น0 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ 20%ไปเลย ผ่อนแค่ 8,000กับอีก64 บาทนะครับ หรือ ถ้าคุณลูกค้าซื้อสดนะครับรับส่วนลดไปเลยเพียวๆนะครับ 140,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 140,000 บาท หรือฟรีดาวน์ 20%นะครับ วันรับรถนะครับ คุณลูกค้าจ่าย0 บาทนะครับ จองมาแค่ 3,000 รับรถได้เลย แล้วเงิน 3,000 บาทของลูกค้านะครับ สามารถทำไปมัดจำป้ายแดงได้นะครับ พอลูกค้ามารับป้ายขาวก็จะได้รับเงินคืน 3,000 บาทภายใน 15 วันนะครับ หรือเอาง่ายๆครับก็คือออกรถ0 บาทนั่นเองรายละเอียดข้างหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้ง โลโก้คิ้วซูซูกิแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมนะครับ โดยล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ รายละเอียดดังนี้เลยครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า มือจับประตูนะครับ จะเป็นมือจับประตูแบบโครเมียม มีระบบ Keyless Smart Entry ด้วยนะครับ มาด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่า Ciaz RS ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ แต่ว่าได้สปอยเลอร์กับชุดแต่งนะครับ และพิเศษนะครับ ในราคานี้เนี่ย ราคาผ่อนเท่ากับรุ่นล่างๆเลยนะครับ แต่ว่ารับรถ0 บาทนะครับ ผ่อนแค่ 8,064 บาทครับ ได้เป็นรุ่นท็อปไปเลยพี่ โดยภายในข้างหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระนะครับ มีขนาดที่กว้างมากเลย ถัดออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าข้างในนะครับ เป็นข้างในห้องโดยสารแบบหรูมากนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนนะครับ มีที่วางแก้วน้ำแผงประตูบุด้วยหนังด้วยนะครับ ดูมีความพรีเมียม luxury มากๆ เบาะคนขับนะครับ ปรับได้6ทิศทาง เบาะคนนั่งปรับได้4ทิศทางนะครับ พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้ แผงประตูบุหนังนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานอัตโนมัติฝั่งคนขับนะครับ ที่ล็อกกระจกนะครับ ที่ล็อกรถนะครับ พับกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ระบบ Smart Entry นะครับ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอ TFT MID แบบ LED และพระเอกของรุ่นนี้นะครับ ก็คือหน้าจอ Android แอร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ